ก็ขอมอบความดีความชอบให้กับเขาในการที่เขาตั้งใจทำงานทำให้โพลของเราขึ้นมาสูง แต่อย่างไรก็ตามยังเหลืออีก 10 วันสุดท้ายเท่านั้นครับ เรามาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะแผ่วไม่ได้กระพริบสายตาไม่ได้ประมาทไม่ได้ ต้องลงพื้นที่ให้เต็มที่อย่างที่เคยมาและมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ
สื่อของหนังสือพิมพ์แล้วนะครับ เพื่อที่จะให้จำง่ายๆว่าเบอร์อะไร คราวนี้เราก็มีสื่อในการที่จะมาทดแทนปัญหาป้ายน้อยนะครับของพรรคก้าวไกล ก็คงจะมี 2-3 กระบวนการครับกระบวนการแบบนี้เนี่ยใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า AR นะครับหรือ Augmented Reality นะครับเป็นระบบ 3 มิติ มีอยู่แค่ 2-3 ขั้นตอนง่ายๆครับ ซึ่งตรงนี้ถ้ายังจับรายละเอียดไม่ได้ ไปตามดูใน Facebook หรือว่าใน Instargram หรือว่าใน ช่องทางโซเชียลมีเดียของพรรคก้าวไกลได้นะครับ อันที่หนึ่งเลยครับ ก็คือเราจะมี QR code ให้ท่านแบบนี้นะครับ ซึ่งเมื่อท่านสแกน QR code เหมือนปกติปุ๊บ มันก็จะเข้าไปในเว็บไซต์ของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า 8 Wall 8 ที่แปลว่าเลข 8 Wall ที่แปลว่ากำแพง กำแพงที่ 8 นะครับ มันจะจาก QR code เนี่ยมันจะวิ่งตรงไปที่นั่นเลยครับ พอวิ่งตรงไปที่นั่นปุ๊บแอปพลิเคชัน AR เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาเหมือนอย่างที่ท่านกำลังเห็นใน iPad ของผู้ช่วยผมอย่างนี้นะครับ ซึ่งเมื่อตรงนี้นะครับพอมันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีโลโก้อยู่ 3 โลโก้ครับ โลโก้สีส้มเนี่ยท่านต้องเอามือถือของท่านนะครับ ไปเทียบกับป้ายของพรรคก้าวไกลนะครับ สีส้มเทียบกับป้ายของพรรคก้าวไกลพอเทียบเสร็จปุ๊บจะมีผมโผล่ขึ้นมาเลย นะครับ เป็นระบบ3มิติโผล่ขึ้นมาพูดคุยกับท่าน ไม่ว่าท่านจะอยู่เหนือสุดใต้สุดซ้ายสุดขวาสุดของประเทศไทย ถ้ามีป้ายอยู่ แล้วท่านโหลดแอปพลิเคชันนี้เข้าไป ผมจะไปโผล่ที่กลางทุ่งนา ผมจะไปโผล่ที่กลางสวนยาง ผมจะไปโผล่ที่กลางไร่อ้อย ผมจะไปโผล่ที่หน้าโรงงานอุตสาหกรรมของท่าน แต่รู้อยู่แล้วว่าป้ายน้อยนะครับ ถ้าท่านไปที่สีน้ำเงินข้างๆทางขวามือนี้นะครับ จะเป็นป้ายสีน้ำเงินที่เป็นป้ายรถเมล์ป้ายคมนาคมครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินปุ๊บท่านรอรถเมล์อยู่พิธาก็จะโผล่ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็นลายทหารนะครับ ถ้าท่านเอาแอปพลิเคชันนี้ไปทาบของป้ายพรรคทหารจำแลงนะครับ ไปโผล่ที่ป้ายของพรรคทหารจำแลงก็จะเป็นหน้าพิธาโผล่มาหน้าป้ายของสองลุงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ขอบคุณมากครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชอบใช้เทคโนโลยีหนังสือพิมพ์เมื่อกี้ นะครับ หนังสือพิมพ์เมื่อกี้นะครับ สำหรับคนรุ่นใหญ่นะครับคนรุ่นใหญ่ที่อยากจะดูหมายเลขตัวเลขภาคไหนเขตอะไรหมายเลขอะไรก็ดูในนี้ สำหรับคน รุ่นใหม่ก็สามารถที่จะใช้ Augmented Reality อย่างนี้เพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันครับว่าเรายังพยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้ท่านแล้วก็เรียกร้องให้ท่านออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้เยอะมากที่สุดวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็น่าจะช่วยกันลดความสับสนของเรื่องของตัวเลขนะครับแล้วก็ลดความกังวลใจในการไปใช้สิทธิ์ครั้งนี้ครับก็ขอให้ทุกท่าน ใช้สิทธิของพลเมืองในการไปเลือกตั้งกันตั้งแต่เช้า 8 โมงเป็นต้นไป 14 พฤษภาคมนี้ครับ
แล้วก็พี่น้องประชาชนฝากบอกมาหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะพ่อแก่แม่เฒ่าว่ามีความสับสนอยากจะเลือกพรรคก้าวไกลแต่กลัวเลือกผิดพรรคแล้วคราวนี้เขาต้องจำทั้ง3เบอร์นะสมมติอยู่กรุงเทพมหานครเขต8ก้าวไกลหมายเลข31เขตต้องเลือกเบอร์อะไรอีกเนี่ยมัน3เบอร์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจำไม่ได้ก็ต้องลองมานั่งคิดดูกันในระยะสั้นก็ต้องแก้เกมกันแบบนี้นะครับแต่ในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าประชาธิปไตยทั้งหมดจะมีประโยชน์การเมืองจะมีประโยชน์ถ้าเราทำให้เลือกตั้งสะดวกสำหรับพี่น้องประชาชนครับพร้อมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไต่ระดับขึ้นอย่างที่เห็นอยู่ยังไงก็ตามเราก็ยัง ต้อง ไม่แผ่วนะครับ ไม่แผ่วแล้วก็ไม่กระพริบสายตาในช่วงโค้งสุดท้ายก็อยากจะขอใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็ขอบคุณทีมงานของพรรคก้าวไกลนะครับผู้สมัครสสทุกคนก็ขอมอบความดีความชอบให้กับเขาในการที่เขาตั้งใจทำงานทำให้โพลของเราขึ้นมาสูงแต่อย่างไรก็ตามยังเหลืออีก10วันสุดท้ายเท่านั้นครับเรามาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะแผ่วไม่ได้กระพริบสายตาไม่ได้ประมาทไม่ได้ต้องลงพื้นที่ให้เต็มที่อย่างที่เคยมาและมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ
คะแนนความนิยมที่พุ่งขึ้นมาสูงขนาดนี้เนี่ยช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยจะทำให้เพื่อทำให้ก้าวไกลเนี่ยมั่นใจได้ไหมคะว่าอาจจะไปไกลได้ถึง160ที่นั่ง
มั่นใจครับ มั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ก็ต้องตั้งใจที่จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็พร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล